สิ่งที่ไม่อยากให้เวลาประมูลนะครับผมข้อผิดพลาดของตั้มเลยละกัน ซื้อทรัพย์มาแล้วเนี่ยมันไม่ได้กำไรตามที่เราต้องการทรัพย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งถนนเราควรดูเลยนะครับว่าถนนเนี่ยเป็นถนนสาธารณะ หรือถนนส่วนบุคคล เพราะถนนสาธารณะเนี่ยรัฐบาลจะเป็นคนดูแล ทั้งน้ำทั้งไฟฟ้าส่องสว่าง ท่อประปา ถ้าถนนส่วนบุคคลเจ้าของที่จะเป็นคนดูแลเนาะตอนนั้นตั้มเห็นทรัพย์เนี้ยทำเลดีมาก เป็นถนนส่วนบุคคล เราก็มองว่าเฮ้ยส่วนบุคคล แต่เราเข้าไปได้นี่ไม่มีทางกั้นเขาไม่ว่าอะไร แต่ปัญหาหนักคือตอนฝนตกครับผมน้ำจะท่วมเพราะไม่มีรางระบายน้ำหรือถึงมีมันก็จะเป็นรางระบายน้ำอันเก่าอาจจะมีท่อตันรากไม้อุดตันใบไม้อุดตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องน้ำท่วมหนักมาก 2 คือการปรับปรุงถนนหรือการให้เอารถใหญ่เข้าไปจัดการเช่น สมมุติว่าเราทุบบางส่วนทิ้งนะเราต้องการขนเศษหินเศษปูน ถ้าเจ้าของเขาไม่อนุญาตให้เราเอารถบรรทุกเข้าไป เราเข้าไปไม่ได้นะครับ ถ้าเจ้าของเขาขอแค่รถ4ล้อ เราได้แต่รถกระบะขนเท่านั้นนะครับ ซึ่งคิดดูนะครับบ้านเนี่ยถ้าเรารีโนเวทมันจะมีเศษหินเศษปูนเยอะถ้าเราเอาเป็นรถกระบะเนี่ยเราต้องขนเป็น10รอบ แต่ถ้าเราได้รถ6ล้อหรือ10ล้อเนี่ยตามถนนของถนนหลวงเนี่ยเราขนรอบเดียวค่าใช้จ่ายเราถูกกว่า และการที่เราจะไปปรับปรุงถนนเนี่ยเราต้องขออนุญาตเจ้าของถนนนะครับผมเราไม่สามารถมีสิทธิ์ไปทำได้โดยพลการ อันนี้คือข้ออันตรายมากๆสำหรับเวลาประมูลทรัพย์เราควรดูนะว่าถนนเนี่ยเป็นถนนสาธารณะหรือถนนส่วนบุคคล เราควรดูเรื่องสาธารณูปโภค แล้วก็อันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ถนนที่ต่ำกว่าถนนเมน ซึ่งกลุ่มทรัพย์พวกนี้มีเยอะนะ ควรดูควรระวังเพราะว่าเวลาฝนตกน้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านที่ต่ำกว่าถนนข้างนอกนะครับผมน้ำมันจะไหลไปท่วม แล้วมันจะไม่มีทางระบายน้ำพวกนี้ครับมันจะมีปัญหาว่าน้ำท่วมรอการระบาย มันจะท่วมอยู่อาจจะ 2-3 ชั่วโมง แล้วค่อยลดลง แต่ถามว่าตอนมันท่วมเนี่ยเราเดินทางไม่สะดวก น้ำอาจจะทะลักเข้าบ้านของเสียหาย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์พวกนี้ถ้าเราซื้อได้นะครับผมการที่เราจะขายเนี่ยเราจะขายได้แต่คนในชุมชนนั้นเท่านั้น คนนอกชุมชนเนี่ยจะมาซื้อทรัพย์พวกนี้จะลำบากมากเลยครับผมหรือคนที่จะมาซื้อก็คือคนที่เขาไม่รู้เรื่อง หรือคนที่เขาจะซื้อเนี่ยเขาจะกดราคาทรัพย์พวกนี้ต่ำกว่าความเป็นจริงค่อนข้างเยอะ